โยโยโย สิบเอ็ดโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์พิเจเลือกเกมเวลา สามทุ่มตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแมนยูมี สิบสอง แต้มจากการชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สี่ เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอเชลซีมา หนึ่งหนึ่ง นะครับในยูโรปาลีกกลางสัปดาห์ก็เปิดบ้านชนะ พี โอ เค มา สองต่อศูนย์ นะครับรุดฟานนิสเตอรอยยังหมดสิทธิ์ใช้งานลุคชอกับคอบบี้เมนูที่เป็นแกนหลักนะครับประตูองเดโอนาน่าครับคู่เซนเตอร์แบ็กน่าจะกลับมาเป็นคู่ตัวจริงนะครับมาชัยเดลิกกับลิซานโดตาแบ็กน่าจะเป็นมัสรวีกับดาโลเหมือนเดิมด้านกลางนะครับก็น่าจะยังเป็นอูกาเต้กับคาเซมิโร่แนวรุกบรูโน่กานาโชนะครับส่วนอามัดฮีโร่ในเกมยุโรปต้องเช็คฟิตนะครับถ้าลงไม่ได้ก็เป็นรัดฟอร์ดกลับมาในลีกส่วนหน้าเป้าเนี่ยแม่นัดที่แล้วใช้ฮอยลุนเดี๋ยวต้องเดาใจรุดว่าจะใช้เป็นเซิร์กเซ่หรือเปล่านะครับในขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ครับมี สิบ แต้มจากการชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ เกมล่าสุดบุกเสมออิปสวิชทาวน์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับสตีฟคูเปอร์หมดสิทธิ์ใช้งานแพทสันดาก้าที่เจ็บนะครับแกนหลักก็ยานิกเวสเตอร์การ์ดกับวอลฟาสคุมเกมรับตรงกลางก็วิลเฟรดเอ็นดีดีแฮร์รี่วิงนะครับแนวรุกก็ฟาตาวูมาวีดีดีบัวนานอตเต้กองหน้าเจมี่วาร์ดี้นะครับเจอหนล่าสุดต้องย้อนไปถ้านับในลีกเนี่ยสองฤดูกาลก่อนแมนยูชนะไปกลับแต่ว่าหนล่าสุดคือฤดูกาลนี้ในคาราบาวครับนัดแรกของรุดฟานิสรอยนะครับแมนยูก็เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์มา ห้าสอง แล้วครับแน่นอนก่อนเกมเขามองแมนยูไนเต็ดเป็นต่อนะครับแม่ดูแล้วโมเมนตัมไหลไปที่แมนยูไนเต็ดจริงๆนะครับตั้งแต่รุดมานี่สามนัดชนะสองเสมอหนึ่งแล้วดูหน้าทรงการเล่นดูดีขึ้นนะครับหน้าวัดใจแมนยูนะครับเลสเตอร์ก็เป็นทีมคางเปราะเสียประตูง่ายครับแมนยูการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย